วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะมารีวิวสอนการใช้งาน Google Gemini ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้ทำรีวิวเกี่ยวกับ Gemini เลยเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ฉลาดเลย ยังช่วยงานได้ไม่เต็มที่ และยังห่างไกลจาก ChatGPT มากๆนะครับ แต่ด้วยอัปเดตล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่า Empire Strikes Back แล้วนะครับ Google เนี่ยเปิดหน้าสู้ OpenAI อย่างเต็มที่ เพิ่มความสามารถให้ Gemini นั้นเนี่ยฉลาดขึ้นมากๆเลยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการใช้งาน Google Gemini ทุกเมนูทุกฟีเจอร์ ต่างจาก ChatGPT ยังไง พร้อมเปรียบเทียบตัวฟรีที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ และตัวเสียเงินที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ Gemini เนี่ยเป็น AI จากค่าย Google นะครับ ซึ่งถ้าเราติดตามข่าว Google I/O ล่าสุดในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Google ได้ปล่อย Gemini 2.5 ออกมาครับ ซึ่งเขาได้พาดหัวบทความเอาไว้ในบล็อกของตัวเองนะครับว่า our most intelligent model are getting even better นะครับ หรือแปลง่ายๆว่าตัวโมเดลล่าสุดเนี่ยมันฉลาดขึ้นและดีขึ้นในหลายแง่มุมนั่นเองครับ ข้อดีของการใช้ Google Gemini นะครับ แน่นอนว่ามันสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีนะครับ และที่สำคัญคือมันสะดวกมากๆเลยครับสำหรับคนที่ใช้ Ecosystem ของ Google นะครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Google Doc Google Sheet Google Slide และอีกหลาย ๆ เครื่องมือณปัจจุบันนะครับ เราจะเริ่มเห็นไอคอน Gemini เนี่ยอยู่ในทุก ๆ โปรแกรมที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถดึงศักยภาพของ AI เนี่ยมาช่วยเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกมาก ๆ เลยครับ โดยที่ไม่ต้องสลับแท็บไปมานั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของขนาด Context Window นะครับ ซึ่ง Context Window เนี่ยคือจำนวนข้อมูลที่ AI อะครับสามารถจำหรือว่ามองเห็นได้ในการประมวลผลครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง Gemini 2.5 เนี่ยขนาด Context Window ใหญ่กว่า ChatGPT เยอะมากๆนะครับ และกำลังจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความสามารถในการจำหรือว่าการประมวลผลข้อมูลได้เยอะกว่าเนี่ยทำให้ Gemini 2.5 เนี่ยมีความได้เปรียบในการทำงานที่ซับซ้อนมากกว่านะครับ เช่น การสรุปรายงานประชุมยาวๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีปริมาณจำนวนมากๆนะครับ ก็สามารถทำได้ดีเยอะกว่าเดิมมากๆเลยครับ ทีนี้นะครับก่อนจะไปเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะครับว่า Gemini ตัวฟรีและตัวเสียเงินนะครับว่าต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่หน้านี้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่อธิบายเกี่ยวกับตัวแพ็กเกจระหว่างตัวฟรีกับตัว Google AI Pro นะครับ ถ้าเราลองสังเกตเนี่ยตัวฟรีเนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถเริ่มใช้งานได้ฟรีนะครับ โดยที่เราจะใช้ Google Account ในการสมัครใช้งานนะครับ ส่วน Google AI Pro เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ 750 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าทาง Google เนี่ยเขาให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรี 1 เดือนนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างเนี่ยดูที่หน้าจอนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวฟรีเนี่ยการใช้งาน Gemini ที่เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นตัวโปรแกรม Gemini เองนะครับ มันจะสามารถเข้าถึงตัวโมเดลเนี่ยได้ที่เป็น 2.5 Flash นะครับ แล้วก็อาจจะจำกัดสิทธิ์ในการเข้าการใช้งานตัว 2.5 Pro นะครับ สามารถ generate รูปภาพได้นะครับ สามารถทำ Deep Research ได้ สามารถใช้ Gemini Live ได้ Canvas ได้ Gem ได้นะครับ และอีกหลากหลายฟีเจอร์ที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ตัว Storage เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 15 กิกนะครับ ก็คือสามารถเก็บรูปภาพได้หรือว่า Gmail อะไรตรงนี้นะครับ พอมาดู Google AI Pro เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกๆฟีเจอร์ที่กล่าวมาในตัวฟรีเนี่ยเราสามารถใช้งานในตัว Pro ได้นะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงตัว 2.5 Pro ที่เป็นโมเดลตัวล่าสุดเนี่ยได้นะครับ สามารถทำ research ได้ลึกขึ้น แล้วก็สามารถเหมือนกับว่าสร้างวิดีโอ หรือว่าแม้กระทั่งใช้ฟีเจอร์อื่นๆต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า Notebook LM เนี่ยก็จะมีปริมาณการใช้งานที่สามารถทำงานได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป Notebook LM สามารถไปดูได้ที่ Channel ของ Readyplanet นะครับ ส่วนตัว Storage เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ที่2 เทราไบต์นะครับ ก็สามารถเก็บรูปภาพได้หรือว่า Gmail ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถเข้ามาใช้งาน Google Gemini นะครับได้ผ่านทางเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยที่เวลาที่เราเข้ามาที่ Gemini เนี่ยก็คือเข้ามาที่ URL gemini.google.com นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถใช้งาน Gemini ได้เลย โดยที่ยังไม่ต้อง sign in ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าการเข้ามาใช้งาน Gemini โดยที่เรายังไม่ได้ sign in จะมีข้อจำกัดในเชิง อย่างเช่นว่าเราไม่สามารถเลือกตัวโมเดลได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่สามารถแนบรูปภาพ แนบไฟล์ข้อมูล สร้างรูปภาพได้นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Chat History เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเริ่มใช้งานตัว Google Gemini เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองกดตัว Sign in ตรงนี้นะครับ แล้วก็สมัครด้วยบัญชีของ Google Account นะครับ ก็สามารถใช้งาน Gemini ได้ฟรีแล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาตัวการใช้งานตัว Google Gemini เนี่ยจริง ๆ แล้วจะคล้ายๆกับตัว ChatGPT เลยนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดูนะครับ มันจะแบ่งพื้นที่การทำงานเนี่ยเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเมนู sidebar นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยครับ ก็คือเราสามารถขึ้น New Chat ได้ แล้วก็มีตัว Gem นะครับ ตัว Gem เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว Custom GPT นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว Chat History นะครับว่าเราคุยอะไรกับ Gemini เอาไว้บ้างนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในการทำงานของ AI รวมถึงว่าเราจะสามารถสั่ง prompt เนี่ยก็คือใส่ตรงหน้าต่างแชทตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ตัวการใช้งานของผมเนี่ยมันจะเป็นตัว Pro นะครับ ดังนั้นจะสามารถเลือกโมเดลตรงนี้ได้ครับว่าจะเป็น 2.5 Flash นะครับ หรือว่าจะเป็น 2.5 Pro ที่เป็นตัว Preview อยู่ณขณะนี้นะครับ รวมไปถึงว่าตัวด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มไฟล์เข้าไปได้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะเพิ่มไฟล์จาก Google Drive เนี่ยก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการ import code จากยกตัวอย่างเช่น GitHub เนี่ยครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงการใช้ตัว Deep Research เนี่ยก็คล้ายๆกับตัว ChatGPT เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ รวมไปถึงตัว Canvas เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างว้าวมากๆเลยนะครับ อาจจะว้าวกว่าตัว ChatGPT ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสาธิต ถ้าเราสั่ง prompt ไปปกติเนี่ยตัว Gemini 2.5 Flash หรือ Gemini 2.5 Pro เนี่ยมันจะมีวิธีในการทำงานยังไงนะครับ ผมจะสั่งว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Content Marketing ช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์และชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันโดย target ไปที่นะครับ คนที่มีบ้านและต้องการประหยัดไฟให้บทความมีเนื้อหาที่เข้าใจง่ายและช่วยสร้าง awareness ให้กับธุรกิจของผมที่ชื่อ Ready Solar Enter นะครับ อันนี้คือการทำงานของตัว Gemini 2.5 Flash นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเขาก็จะเหมือนกับว่าประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเขียนบทความขึ้นมาให้ดังที่เห็นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเขียนบทความเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าบทความนี้จริงๆ ผมไม่ได้มีการสั่งว่าต้องเป็น 1,000 ตัวอักษร 1,500 ตัวอักษรนะครับ แต่ว่าด้วย Context Window อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับทำให้บทความนี้มันดูค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับว่าความยาวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ 2.5 Flash เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ prompt เดียวกันเนี่ยมาทำกับตัว 2.5 Pro ให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอสลับเป็นขึ้น New Chat ใหม่นะครับ แล้วก็กดเลือกโมเดลนะครับ 2.5 Pro Preview นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเก่งเรื่องการทำ reasoning แล้วก็การคำนวณตัวเลขหรือว่าการเขียนโค้ดได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมวาง prompt เดิมลงไปนะครับ แล้วก็ enter นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือลักษณะจะคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือว่าจากเดิมเนี่ยที่มันจะรอประมวลผลแป๊บหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลออกมาเนี่ย อันเนี้ยมันจะมีเรื่องการ thinking ครับ ซึ่งคล้ายๆกับการทำ reasoning ของตัว ChatGPT นะครับ เบื้องหลังเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์ครับว่าถ้าจะเขียนบทความนี้เราควรคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ AI เนี่ยเขาจะคิดแล้วก็เหมือนกับว่ามีเหมือนกับกลั่นกรองอะไรบางอย่างออกมานะครับ หลังจากที่คิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นบทความอย่างที่เห็นด้านล่างนี้นะครับข้อดีของการใช้ตัว 2.5 Pro เนี่ยแน่นอนว่าการ thinking นะครับหรือแม้กระทั่งของ ChatGPT ที่เขาเรียกว่า reasoning นะครับสิ่งที่มันจะดีขึ้นกว่าตัว Flash เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะมีการคิดคล้ายๆกับมนุษย์นะครับสมมุติว่าเราสั่งใครสักคนเนี่ยให้เขียนบทความเนี้ยเขาก็ต้องไปคิดก่อนว่าบทความเนี้ยมันจะต้องเล่าเรื่องยังไง ไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยมันควรจะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับอันนี้แหละครับคือข้อดีของตัว 2.5 Pro ที่เห็นนะครับ 2.5 Flash ละเอียดแล้ว 2.5 Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยมันดูค่อนข้างกลมกล่อมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นตัวแชทใหม่นะครับแล้วลองใช้ฟีเจอร์ตัว Deep Research กันนะครับ Deep Research เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับจำเป็นจะต้องหาข้อมูลอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างลึกมากๆเลยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นธุรกิจติดตั้งโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับดังนั้นการทำ Deep Research เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเหมือนกับว่าให้ Gemini เนี่ยในการเหมือนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับตลาดการติดตั้งโซลาร์เซลล์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ prompt คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ Market Research ช่วยหาข้อมูลสถิติและInsight เกี่ยวกับธุรกิจติดตั้งโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยให้หน่อย โดยมุ่งเน้นไปที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นคนที่มีบ้านและต้องการติดตั้งโซลาร์เซลล์และต้องการประหยัดค่าไฟ โดยที่เป็นข้อมูลล่าสุดปี 2025 ได้ยิ่งดี และย้อนหลังกลับไปประมาณ 3 ปีด้วย แล้วก็ Enter เข้าไปครับ ก็อาจจะต้องรอนิดนึง หลังจากที่พิมพ์ prompt เข้าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือว่า ทาง Gemini เนี่ยเขาจะสรุปแผนที่เหมือนกับว่าสิ่งที่จะต้องทำครับว่าจะต้องไปค้นหาข้อมูลยังไงวิเคราะห์ผลลัพธ์ยังไงสร้างรายงานยังไง แล้วก็จะเสร็จในเวลาประมาณไม่กี่นาทีเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการแก้แผนเหมือนกับว่าก่อนจะทำ Deep Research เนี่ยเราก็สามารถกดแก้ไขแผนได้นะครับ หรือว่าเราสามารถเริ่มการค้นคว้าได้เลยครับ หลังจากที่กดเริ่มค้นคว้าไปแล้วนะครับ ทาง Gemini เนี่ยเขาก็จะมีการเปิดตัวหน้าต่างตรงนี้ครับคล้ายๆกับตัว ChatGPT นะครับ สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยคือเขากำลังไปค้นหาข้อมูลครับ ลองดูตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มต้นการค้นคว้าวิจัยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เริ่มไปหาแหล่งที่มา แล้วก็จะมีการคิดเป็น step ต่อไปครับว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องไป research เว็บไซต์กี่เว็บไซต์ ถ้าลองสังเกตตรงนี้ครับ คือแหล่งที่มาเนี่ยโหค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอนิดนึงครับให้ตัว Deep Research เนี่ยมันทำงานเสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ Deep Research ของ Gemini เนี่ยทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Gemini เนี่ยมีการทำ Deep Research แล้วก็มีการเปิด Canvas เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง process ของการทำ Deep Research เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับว่าเขาจะมีการคิดเป็นลำดับขั้นนะครับ แล้วก็มีการไปค้นหาข้อมูลจากหลายๆซอสนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตตรงนี้ครับคือซอสเนี่ยอาจจะแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ค้นหาซอสเสร็จแล้วก็เอามาประมวลผลต่ออีก แล้วก็มีการนำข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาปรุงเป็นคำตอบหรือว่าเป็นรายงานที่เป็น Deep Research เนี่ยให้เราได้อ่านกันนะครับ ซึ่งถ้าเราลองเห็นสังเกตตรงนี้นะครับว่าการทำ Research เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็จะมีการวิเคราะห์เอาไว้อย่างนี้ครับว่าบทที่ 1 เป็นบทของผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆว่ามีสถิติต่างๆยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี้ยหน้าที่ของมนุษย์นะครับ ก็คือเราก็ต้องมีการเข้าไปเช็คครับว่าสิ่งที่ทาง Gemini เนี่ยเอามาใส่ให้เนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ ก่อนเอาไปใช้งานจริงนะครับ เพราะบางอันเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันเป็นข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงแล้วเราเอาไปใช้เนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียต่อธุรกิจเราได้นะครับ การที่เราใช้ตัว Gemini เนี่ยแน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะ Export ออกเป็น Google Doc ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะสามารถ Copy Content ตรงนี้แล้วเอาไปวางในโปรแกรมอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Create นะครับ Create ในที่นี้เนี่ยสามารถทำได้หลายอันมากๆเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างว้าวมากๆเลยนะครับ ChatGPT เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ทั้งหมดเท่านี้นะครับ หรืออาจจะทำได้น้อยกว่า หรืออาจจะทำได้ไม่ดีเท่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น รายงานเนี้ยเราสามารถทำเป็นเว็บเพจได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าสามารถทำเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็น quiz ก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะทำเป็น Audio Overview คล้ายๆกับที่มันมีอยู่ใน Notebook LM อะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นอินโฟกราฟิกให้ดูนะครับ หลังจากที่คลิกทำอินโฟกราฟิกเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่ทาง Gemini ทำเนี่ยก็คือเขาจะเริ่ม thinking ครับว่าการจะทำอินโฟกราฟิกได้มันจะต้องเอาข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ Deep Research ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้อยู่ในตัวแชทด้านบนนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนมาเป็นอินโฟกราฟิกตรงด้านขวานี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอ ระบบแสดงผลข้อมูลสักครู่นะครับโอเคครับอินโฟกราฟิกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถของตัว Gemini 2.5 Pro กันนะครับ ในการเอาข้อมูลจาก Deep Research เนี่ยมาทำเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ลองสังเกตตรงหน้าจอนี้นะครับโอ้โหอันนี้คือ ChatGPT กำลังตามหลังอยู่นะครับ ถ้าเราลองสังเกตเนี่ยคือเขาก็จะมีการเอาข้อมูลนะครับ มาย่อยเป็นอินโฟกราฟิก เป็นตัวเลขที่มันเป็น metric สำคัญ หรือเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ให้เราเข้าใจได้ง่าย ๆ ตามที่เห็นตรงหน้าจอนี้เลยครับ แล้วก็มีการทำเป็นกราฟได้ด้วยใช้สี หรือนำข้อมูลเนี่ยมาพอตให้เห็นนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราเห็นอินโฟกราฟิกนี้แล้วเนี่ยสำคัญนะครับ ก็คืออย่าลืมว่าข้อมูลเนี้ยเราลองเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราเห็นพลังของ AI แล้วนะครับว่าเขาสามารถเอาข้อมูลที่มีอยู่เยอะๆ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมาย่อยให้เป็นกราฟให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะครับ บางอันอาจจะดูไม่สมบูรณ์มากๆ หรือว่าอาจจะยังดูไม่ make sense เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับ ก็ถ้าลองไล่ลงมานะครับโอ้โหมีค่อนข้างหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยแหละครับก็คือพลังของตัว Gemini 2.5 Pro นะครับเดี๋ยวผมลองปิดอันนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราปิดตัว Canvas เมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดเปิดเข้ามาดูข้อมูลเดิมเนี่ยได้นะครับ โดยการคลิกตรงหน้าต่างแชทเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราอยากจะย้อนไปดูวิเคราะห์ข้อมูลเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็สามารถกลับมาเปิดตัว Deep Research เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ในปุ่ม Create เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเหมือนกับว่าทำเป็น Audio Overview คล้ายๆที่มีอยู่ใน Notebook LM ให้ AI เนี่ยมาพูดให้เราฟังเนี่ยก็สามารถกดตรง Audio Overview ตามหน้าจอนี้ได้นะครับ ตัว Gemini ก็จะมีการเอาข้อความพวกนี้ครับมาแปลงเป็นเสียงนะครับ แล้วก็หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเปิดฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังกันดูนะครับ พอดีอันนี้ผมมีการตั้งค่าไว้ว่าให้ AI เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับว่ามันจะเหมือนคนจริงๆไหมนะครับ
Let's dive into these sources you've shared. We're looking at the home solar market in Thailand, specifically between 2022 and 2025. And the goal here is really to pull out what this means for you if you're maybe thinking about getting solar panels. What are the key trends, the numbers, the things you really need to know?
Right. And it's a fascinating picture because this market is, well, it's moving fast. The sources show the total value for residential solar, putting panels on houses, went from about 44 billion Thai baht in 2022, and it's expected to hit over 67 billion baht by 2025. That's quite a jump.
67 billion. Wow, that's serious growth in just 3 years.
ถ้าลองดูฟังคร่าวๆนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือว่าก็จะมี AI 2 คนเนี่ยครับเขามีการคุยกันไปกันมา คนหนึงเป็นผู้หญิง คนหนึงเป็นผู้ชาย แล้วก็มีการ คุยโต้ตอบกันไปมาตามสคริปต์ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีการใส่อารมณ์ด้วยนะครับ ว่าอันไหนที่ตัวเลขมันดูน่าสนใจ หรือแม้กระทั่งการแสดงความคิดเห็นตามบทที่เขาจะพูดนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าคล้ายๆกับคนเลยนะครับ ซึ่ง นอกเหนือจากการสร้างเสียงผ่านตัว Gemini เนี่ยเราสามารถสร้างผ่านตัว Notebook LM อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปล่าสุดที่ผมได้มีการทำเอาไว้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องตัว Canvas เนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ รวมไปถึงว่าสามารถปรับความสั้นความยาวของเนื้อหาก็ได้คล้ายๆกับ ChatGPT นะครับ เลือกโทนของข้อความให้มันดู casual มากๆเลย หรือว่าเป็น formal ที่เป็นทางการมากๆ ก็สามารถเลือกตรงสไลด์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราอยากจะให้ AI เนี่ยมันช่วยแนะนำว่า มันควรจะต้องเหมือนกับมีการแก้ไขหรือว่าแนะนำการปรับข้อความตรงไหนในตัว Canvas หรือว่าตัวรายงานตรงนี้เราก็สามารถกด Suggest Edit ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ Gemini เนี่ยเขาก็จะมีไฮไลท์มาเลยครับว่า สมมุติว่า paragraph นี้มันยังสามารถปรับปรุงอะไรเพิ่มมาอย่างได้ เขาก็จะมีการแนะนำให้เรานะครับ โดยที่เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเอาตัว suggest เมื่อสักครู่เนี่ยหรือว่าสิ่งที่ทาง Gemini แนะนำเนี่ยมาแก้ไขลงใน ข้อความใน Canvas ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะรอให้ทาง Gemini เนี่ยเขามีการกระบวนการ thinking นิดนึงนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการใช้ฟีเจอร์ Suggest Edit ตรงนี้นะครับในตัว Canvas ของทาง Gemini นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าตัว Gemini เนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนกับว่ามาวิเคราะห์ครับบทเนื้อหาหรือว่าข้อความตรงนี้แล้วก็อาจจะมีการเสนอแนะนะครับว่า อย่างเช่นตรงชื่อรายงานตรงนี้ควรปรับเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าจริง ๆ มันก็ควรน่าจะเหมือนกับว่าปรับให้เป็นไปตามนี้เนี่ยเราก็สามารถกด apply ตรงนี้ครับ แล้วก็ข้อความเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรง Canvas ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเนื้อหาใน part อื่นๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าตัว suggest ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะปรับปรุงตามที่ตัว Gemini แนะนำมาไหมหรือเราจะยังคงข้อความเดิมเอาไว้นะครับ ก็ตรงนี้เราสามารถมีoption ที่สามารถเลือกได้นะครับ หลักๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการทำพวก self refinement นะครับ ก็คือว่า AI เป็นคนผลิตบทความบท วิเคราะห์ข้อมูลมาให้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมาพินิจวิเคราะห์ข้อมูลที่มันทำออกมาเนี่ยด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีควรปรับแก้ตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับ นอกจากการใช้งานที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับ ทางตัว UI ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูให้เราทำเนี่ยเข้าไป setting ได้อีกนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว Activity ก็คือพวกประวัติ History ที่เราคุยกันนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับว่าเราจะเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เชื่อมต่อกับ GitHub นะครับ หรือว่าตัว Google Workspace อันนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือแม้กระทั่งว่า ตัวธีมเนี่ยเราอยากจะได้เป็นแบบตัว light นะครับ ก็คือเป็นเนี่ยครับสีขาวที่เห็นตรงหน้าจอนี้นะครับ หรือว่าเป็น dark mode ก็คือจะเป็น UI สีดำอันนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ทีนี้นอกจากการใช้งานที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นแล้วเนี่ยตัว Gemini เนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Gem ที่ผมกล่าวไปเมื่อตอนต้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ Gem เนี่ยมันสามารถทำได้เนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับตัว Custom GPT เลยครับ ซึ่งตัว Gem ตรงนี้เวลาที่เราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีเป็น Gem Manager นะครับ โดยที่เขาก็จะมีตัวตั้งต้นที่ถูกสร้างโดย Google เอาไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็น Gem ที่เป็น Outreach Specialist นะครับ หรือว่าเป็น Brainstormer เป็น Career Guide นะครับ เป็น Coding Partner นะครับ เราสามารถเลือกดูแล้วก็ลองนำไปใช้งานได้ดูนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือว่ามันก็จะเป็น Gemini เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามีการปรับหรือว่าเป็นกำหนด instruction เอาไว้ ให้สามารถทำบางเรื่องเนี่ยได้เฉพาะด้านแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องให้ข้อมูลที่มันเยอะมากๆที่เป็น prompt อะครับ prompt ยาวๆเราอาจจะไม่ต้องเหมือนกับเกริ่นเยอะมากแล้ว เพราะว่าตัว Gem เนี่ยมันมีการกำหนด instruction เอาไว้แล้วว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรจะทำด้านไหนเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราต้องการจะสร้าง Gem เป็นของตัวเองเนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูให้กดสร้าง Gem นะครับ ก็สามารถกด new gem ได้เลยนะครับ ตัว new gem ที่ว่าเนี่ยจริงๆ คล้ายตัว custom GPT เลยครับ สิ่งที่เราจะต้องใส่เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น ชื่อของ Gem นะครับว่าเราจะใส่อะไร instruction เราจะกำหนดว่ายังไง knowledge ที่เราจะใส่เข้าไป เราจะใส่ว่าอะไรบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการสร้าง Gem นะครับเป็น content specialist ของธุรกิจ Ready Solar นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าถ้าผมไม่ได้สร้าง Gem เอาไว้เนี่ยก็อาจจะต้องเหมือนกับมีการมาสั่ง prompt ทุก ๆ ครั้งอะครับว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำ content marketing คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้าน SEO หรือว่าแม้กระทั่งว่าช่วยคิดบทความช่วยคิดไอเดียอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสร้างเป็น Gem ไว้เลย ให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ที่มันเฉพาะด้านมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ตัว instruction เนี่ยเดี๋ยวอาจจะขอเว้นไว้นิดนึงนะครับ ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว knowledge ครับ สิ่งที่เราจะสามารถใส่ได้นะครับ เราลองสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือว่า knowledge เนี่ยเราสามารถอัปโหลดเข้าไปได้สูงสุด 10 ไฟล์นะครับ โดยที่นำข้อมูลตรงนี้ครับมาเป็น reference นะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการตอบแชทให้กับเรานะครับ โดยที่ knowledge นะตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นประวัติของบริษัท Ready Solar นะครับ แล้วก็มีสินค้าอะไรบ้าง ขายที่ไหน มีโปรโมชั่นยังไงนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับบริษัทนะครับ ก็จะมีการอัปโหลดเอาไว้ตรง knowledge ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวหน้า Gem นะครับ ผมมีการอัปโหลด knowledge ไปแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สิ่งถัดมาที่ผมจะทำนะครับ ก็คือว่าผมจะมีการกำหนด instruction เอาไว้ประมาณนี้นะครับ โดยที่ Instruction ตรงนี้ก็จะมีการกำหนดว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ที่ปรึกษาอะไรนู่นนี่นั่น เราอยากให้ตัว Gem ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เราก็มีการใส่เอาไว้ได้เลยนะครับ เรายังสามารถที่จะกำหนด instruction ได้แล้วใช่ไหมครับ เรายังให้ Gemini เนี่ยสามารถที่จะช่วย rewrite ตัว instruction เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเราสั่ง instruction ได้ไม่ดีมากนักเนี่ย Gemini เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ช่วยคิด instruction จาก base เดิมที่เราใส่เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างว้าวมากเลยนะครับ การจะใช้ ChatGPT เนี่ยในการกำหนด instruction หรือว่าการสร้าง custom GPT เนี่ยเหมือนเราก็ต้องมีการไปคุยกับ ChatGPT ก่อน แล้วก็ให้มันช่วยคิด instruction มาให้ แล้วก็ข้อความตรงนี้มาใส่ตรง custom GPT ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Gem ของ Gemini เนี่ยเราสามารถพิมพ์ประมาณหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ให้ AI เนี่ยสามารถที่จะมาช่วย rewrite ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วกด save ตรงนี้ได้เลยครับ พอกด save เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีระบบขึ้นมานะครับว่าตัว Gem เราเนี่ยเราสามารถใช้งานได้แล้วครับ ลองกดเข้าไปเริ่มแชทตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้อดีของการใช้ Gem เนี่ยเราสามารถสั่งลักษณะประมาณนี้ได้เลยนะครับว่าช่วยคิดไอเดียเขียนบทความให้หน่อย Enter เข้าไปเนี่ยตัว Gem เนี่ยเขาก็จะมีการเข้าใจครับว่าสิ่งที่เราสั่งให้เขาทำเนี่ยคือเขาต้องทำอะไร เพราะว่าเขาจะมี knowledge ที่เราอัปโหลดเอาไว้แล้ว ว่าธุรกิจของเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งหรือว่า FAQ ที่เจอบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปทั้งหมดหน้าที่เนี่ยก็คือเราสามารถพิมพ์ prompt ที่มันอาจจะสั้นขึ้นได้ ตามที่เห็นหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ตัว Gem ตัวเนี้ยมันไปอ่านข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเขาก็จะมีการเนี่ยครับแนะนำว่าถ้าจะเขียนบทความมันจะมีไอเดียอะไรได้บ้างนะครับไอเดียที่ 1 ไอเดียที่ 2 พร้อมสรุปได้ด้วยว่าสิ่งสำคัญที่ควรทำแล้วมันจะมีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกครับว่าไอเดียไหนที่เราสนใจแล้วก็ให้ตัว Gem เนี่ยมีการเริ่มเขียนบทความที่มันเฉพาะเจาะจงกับธุรกิจเรานะครับก็อันนี้จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่มีการใช้ Gemini ในเฉพาะด้านนะครับสร้างเป็น Gem เอาไว้ก็จะยิ่งใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองครับสรุปนะครับ Google Gemini และ ChatGPT เนี่ยต่างมีจุดเด่นที่ตอบโจทย์การใช้งาน Office ในแบบที่แตกต่างกันนะครับถ้าคุณเน้นทำงานร่วมกับ Google Workspace และต้องการ Context Window ใหญ่ๆนะครับในการอ่านและประมวลผลข้อมูลเยอะๆเนี่ย Gemini เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในตอนนี้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ AI ที่ยืดหยุ่น มีปลั๊กอินให้เลือกใช้งานเยอะ การใช้งานที่หลากหลาย ChatGPT ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีไม่แพ้กันเลยครับ ใครลองใช้ Google Gemini เวอร์ชันใหม่แล้ว ชอบหรือไม่ชอบ หรือยังถูกใจ ChatGPT เหมือนเดิม หรือถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AI สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการให้พนักงานได้เรียนรู้การใช้ ChatGPT และ GenAI ในการทำงานด้าน Sales and Marketing นะครับ ผมมีเปิดคอร์สอบรมอยู่นะครับ ชื่อหลักสูตรว่า Gen AI for Sales and Marketing Masterclass นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและสำรองที่นั่งกันได้นะครับ และถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ทำงานหรือคนรู้จักได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ